ในความคิดของคุณ คำว่า เศรษฐกิจพอเพียง คืออะไร
ในโรงเรียนเนี่ย คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันมันไม่ได้หมายถึงว่าการทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อย่างเดียว มันหมายถึง ทุกเรื่อง สำหรับโรงเรียนนี้นะฮะที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย มาเยี่ยมโรงเรียนตชดบ้านนายาวซึ่งห่างจากตรงนี้ไปประมาณสักสามกิโลครั้งแรกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย มาก็ทรงพบว่า เด็กโรงเรียนตชดเนี่ยจบป หก ปีละ จำนวนมากเป็นร้อยร้อยคนเนี่ยไม่ได้เรียนต่อพระองค์จึงมีพระราชดำริที่จะตั้งโรงเรียนระดับมัธยมขึ้นโดยให้เป็นโรงเรียน เอกชนประเภทศึกษาสงเคราะห์ไม่เก็บค่าเล่าเรียนนะฮะในช่วงแรกเนี่ยก็ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งสิ้นเลย เป็นค่าก่อสร้างอาคาร ค่าอุปกรณ์การเรียนการสอน ค่าจ้างครูบางส่วน ในในช่วงแรกรวมทั้ง พระองค์ท่านก็ยังพระราชทาน เงินเป็นค่าอาหารกลางวัน ให้นักเรียนอีก คนละสิบบาท ต่อคนต่อวันทุกคนนะฮะและต่อมาเนี่ย ทางรัฐบาลโดยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาเอกชนเนี่ย ได้ให้เงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนผมเองก็เลยไม่ขอรับเงินในส่วนที่บริหารซึ่งขอจากพระองค์ท่าน ชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนที่ขาดโอกาสมาก่อนเดิมมันเป็นธุรกันดารมากพื้นที่เส้นทางก็จะเป็นลูกรังค่อนยาวไกลนะฮะ แล้วก็เมื่อได้โอกาสเนี่ยก็อยากจะให้เขา เขาได้ได้โอกาสมากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากจะให้โรงเรียนเนี่ย มีความ ยั่งยืน การจัดเรียนการสอนก็อยากให้ยั่งยืนแล้วก็เด็กที่จบไปเนี่ย น่าจะ พร้อมที่จะรับได้ทุกสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจหรือสังคมเราจึงได้นำ แนวปรัชญาเศรษฐกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมา มาใช้ในโรงเรียน ในช่วงแรกเนี่ยเราตั้งสหกรณ์แบบครบวงจรขึ้นมาในโรงเรียน เพื่อให้สหกรณ์เนี่ย เป็นเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการสร้างฐานการเรียนต่างๆจัดเป็นสามฝ่าย ฝ่ายแรกก็คือเป็นฝ่ายร้านค้าขายสินค้าทั่วไป ฝ่ายที่สองก็ก็จะเป็นฝ่ายออมทรัพย์จะตั้งเป็นธนาคารจำลองเล็กๆรับฝากเงิน แล้วฝ่ายที่สำคัญอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิตเนี่ยเรา เราเราได้ประโยชน์จากฝ่ายผลิตนี้มากฝ่ายผลิตเนี่ยจะไป สร้างฐานการทำนา ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เพราะปลูกพืชผักสวนครัวเพาะเห็ดเพาะถั่วงอก โรงเรียนก็ส่งเด็กนักเรียนไปเรียนตามฐานของสหกรณ์ที่สร้างไว้ซึ่งฐานต่างๆเนี่ยก็เป็นเป็นวิชาเรียนใน ในหลักสูตรอยู่แล้ว โรงเรียนมีหน้าที่ส่งครูไปประจำตามฐาน เราใช้วิธีนี้จนกระทั่ง สหกรณ์ก็เติบโตฐานต่างๆนี้ก็เติบโต จนกระทั่ง หลายฐานก็เป็นตั้งกองทุนของตัวเองอย่างเช่นเกษตรนี่ก็จะตั้งกองทุนของตัวเอง ไก่ สัตว์ปีกนี่ก็จะตั้งกองทุนการเลี้ยงสัตว์ปีก นักเรียนที่เนี่ยจะจะกินข้าวเนี่ยประมาณ ใช้ข้าวสารประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลแต่ว่าเราผลิตได้เนี่ยประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน กิโลต่อปีก็ยังไม่เพียงพอแต่เราก็ไม่ต้องซื้อข้างนอกทั้งหมด ผลผลิตที่เกิดจากการผลิตฝ่ายผลิตเนี่ยนะฮะตามฟาร์มต่างๆเนี่ยเราเหลือเฟือถึงทานภายในโรงเรียนนี้ไม่หมดต้องทำเป็นธุรกิจขายไปข้างนอกในชุมชนนะครับทำให้เรามีอาหารบริบูรณ์ขึ้น เงินที่พระองค์ให้มา สิบบาทต่อคนต่อวันเนี่ยก็เพียงพอ เหลือเฟือ
ไม่ใช่แค่ข้าวปลาอาหารเท่านั้นที่เหลือเฟือ โรงเรียนแห่งนี้ยังมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ และทุกๆพื้นที่ในโรงเรียนถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า
โรงเรียนเราเนี่ยครับมีมีที่ค่อน ค่อนเยอะนะฮะมีเรามีที่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ เราก็มาดูว่าเราจะใช้ประโยชน์จาก พื้นที่ยังไงในการจัดการเรียนการสอนในความคิดที่เราอยากจะใช้แนว เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ยถ้าเราจัดได้นะก็จะลดรายจ่ายไปเยอะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้วัดทางสมบัติทางเคมีไปแล้วใช่ไหมในเรื่องของค่า พี เอช นะคะ ซึ่งต้นน้ำเราวัดได้ประมาณเท่าไหร่นะ แปด ใช่ไหมคะ แปด แสดงว่ามันมีคุณสมบัติเป็นเบส
อาจารย์วิทยาศาสตร์ท่านนี้กำลังสอนนักเรียนเรื่องคุณสมบัติของผักตบชวาที่ช่วยในการบำบัดน้ำเสีย
แล้วมันก็แพร่หลายได้เร็วมาก ถ้ามันอยู่ในสภาพน้ำที่มีค่า พี เอช ประมาณ สี่ถึงสิบ จากการที่ได้นำเด็กมาเรียนที่ตรงนี้นะคะ ที่ฐานบ่อบำบัดน้ำเสียตรงนี้นะคะ มันก็มีประโยชน์มาก มากกว่าที่จะให้เด็กนั่งเรียนอยู่ในห้องเฉยๆ เพราะการเรียนอยู่ในห้องก็แค่กระดานชอล์กแล้วก็หนังสือ เด็กไม่ได้มาทำการสัมผัสจริง มาเรียนรู้จากธรรมชาติจริงๆ แล้วก็มารู้ว่าอ่ะมันผักตบชวาเนี่ยสามารถบำบัดได้จริงไหมนะ เด็กก็เกิดความรู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้น
นอกจาก บำบัดได้ผักตบแล้วเนี่ย ซึ่งสะอาดไปส่วนหนึ่งแล้วนะยังทำเส้นทางให้เดินไปไกลๆแล้วก็ เอาลงลงไปลงในบ่อปลาเลี้ยงปลาได้อีกก็จะมาเรียนวิชาประมงเลยครับ ตรงนี้จะเป็นประมงแบบครบวงจรเราได้ทำตั้งแต่การขยายพันธุ์ปลาเอง ก็ทำให้เกิดอาชีพทำเป็นฟาร์มเล็กๆขึ้น
ถ้าเป็นปลาเพศผู้จะดูจากตรงไหนคะ
ดูจากตรงคางตรงท้องครับ
อ่าตรงคางคางมันเป็นดูยังไงอ่ะ
ออกสีแดงๆแล้วดูติ่งเพศ
อ่าเป็นสีแดงแล้วดูตรงไหนอีก อ่าติ่งเพศ
แค่นี้ยังไม่พอนะฮะในบ่อปลาเนี่ยเรา เรายังมีวิชาคณิตศาสตร์เข้าไปเรียนได้อีกโดยเรียนในเนื้อหาของการวัดพื้นที่
นักเรียนก็ แบ่งกลุ่มนะคะ ตามที่เรานัดหมายกันนะคะ ก็คือมีคนที่จะวัดนะคะ ใครคะ ทีนี้ใครจะวัดพื้นที่ทางความลึกหาความลึกอีกสองคน อ่ะค่ะ หนูคอยจับเป็นระยะนะคะ จับเป็นระยะ หนูดูด้วย จับเป็นระยะช่วยกัน
ตารางเมตรเนี่ยก็สามารถคำนวณหา การเลี้ยงปลาได้ว่าใช้เลี้ยงปลากี่ตัว ซึ่งในหนึ่งตารางเมตรก็มีสูตรอยู่ว่าหนึ่งตารางเมตรเนี่ย เลี้ยงปลาได้ห้าสิบตัว เพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งบ่อเนี่ยกี่ตารางเมตรก็คูณเข้าไปก็สามารถจะรู้ได้เลยว่า ไอ้บ่อบ่อเนี่ยจะเลี้ยงปลาได้กี่ตัว เราจะได้ทำฐานการเผาถ่านเราเผาถ่านเนี่ยเพื่อ ดัก ดักเอาน้ำน้ำจากควันไม้เนี่ย มาใช้ประโยชน์อีกเขาเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ ก็เป็นวิชาเรียนของ ของทั้งคณิตศาสตร์แล้วก็ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งเคมีนะฮะ แล้วน้ำส้มควันไม้นี่ก็ ฝ่ายเกษตรก็จะเอาไปใช้ ฉีดไล่แมลงถ่านเนี่ยที่ได้เราก็ส่งเข้างานคหกรรมทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเชื่อมโยงกันได้หมดนะฮะไอ้อันนี้ก็สามารถลงมาเกี่ยวโยงได้อันนู้นก็จะเกี่ยวโยงไปถึงวิชาโน้นถึงวิชานี้ สวนพฤกษศาสตร์นี่ก็เป็นโครงการ ในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพอยู่แล้ว ซึ่งเป็นโครงการสร้างจิตสำนึก ให้เด็กรักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต้นไม้ต่างๆนะครับ ลำพังกิจกรรมในสวนพฤกษศาสตร์เนี่ย ก็ ไม่ทำให้นักเรียนได้รู้จักต้นไม้ กันทุกคนเราจึงใช้ กลุ่มสาระเข้าไปจัดการเรียนการสอนในในสวนพฤกษศาสตร์วิทย์คณิต อังกฤษภาษาไทยศิลปะกลุ่มการงานเนี่ยเข้าไป เป็นฐานการเรียนอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ ทำให้เด็กเนี่ยได้เรียนแล้วก็ได้รู้จักต้นไม้มากขึ้นแล้วก็ ไม่ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย
อ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าพื้นที่ทั้งหมดสามสิบไร่ตรงเนี้ยว่าต้นไม้ตรงเนี้ยจะมีเท่าไหร่ โดยการประมาณค่าแต่ตอนนี้ครูจะให้เรียนลองไปปักต้นไม้ก่อนว่ามีเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบสี่ขันทองพยาบาท
ก็พอพอทราบนโยบายค่ะก็เราก็นำคณิตศาสตร์ลงมาบูรณาการในฐานในส่วนวิทยาศาสตร์แล้วก็มาคิด กับเนื้อหาที่มีอยู่ตามหลักสูตรว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมีคณิตศาสตร์เนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วมีอะไรบ้างที่จะลงมาบูรณาการเช่นการวัดร้อยละ อัตราส่วนร้อยละค่ะแล้วก็การประมาณค่าสถิติกราฟคือได้เกือบหมดอะค่ะอยู่ที่เราจะสรรหาวิธีมาทำยังไง
ชื่อต้นไม้นี่เราก็จะสอนให้เด็กๆเขารู้จักว่าต้นนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรชื่อวงว่ายังไงนะคะทีนี้ม.ปลายเราก็พัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือหลังจากที่เขาเรียนรู้ คำศัพท์เสร็จแล้วเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการแต่งคำประพันธ์เนี่ยค่ะ
ก็ได้เลือกเกี่ยวกับบทกลอนนะคะ Dimensions นะคะ จากการสำรวจนะคะ พวกเราได้เลือก bird นะคะ แล้วก็ worm ก็คือนกแล้วก็หนอน bird beauty carer flying eating sleeping.
บางครั้งเราขึ้นไปบนห้องเนี่ย เห็นห้องว่างๆเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่านักเรียนไปไหนแต่จริงๆเขาก็ไปเรียนในวิชาในวิชาที่ที่อยู่ในห้องนั่นแหละครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากในห้องมาเป็น ในพื้นที่เท่านั้นเองทำให้ให้การเรียนตรงนี้ เด็กเขาไม่เบื่อความรู้สึกเนี่ย มันได้มากกว่าการเรียนในห้องเยอะ ฐานการเรียนต่างๆนี้เราก็ทำเป็นหลักสูตรหมด ใครมาก็ก็ทำได้มาทำความเข้าใจอีกนิดหน่อยก็ก็ทำได้แล้ว เราอยู่กันที่เนี่ยอยู่เหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานนะ คือจะต้อง ให้คำปรึกษาหารือเกือบทุกอาทิตย์นะเราจะจะคุยกันบางครั้งเจอปัญหาอะไรเราก็จะเริ่มเราก็จะมาคุยกันเราจะทำอะไรยังไงเนี่ยเราเราก็คุยกันตลอดงานที่เราทำมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยพวกเราก็เหนื่อยกัน มากพอสมควรนะ ก็ก็ยังไงก็ต้องนึกว่า มันเป็นงานสร้างคนให้แผ่นดินนะครับ มันต้องเหนื่อยแน่ๆแล้วงานเนี้ยเป็นงานที่ เหมือนกับช่วยสมเด็จพระเทพท่านนะครับ สมเด็จพระเทพเนี่ยท่านก็เคย ตรัสว่าที่ท่านมาสร้างโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวเนี่ยไม่ไม่ใช่หน้าที่หรอก แต่สงสารเด็ก แล้วก็พอสร้างแล้วก็มีคนมาช่วยกันตอนนี้ก็ เด็กก็มีโอกาส ค่อนข้างมาก อันเนี้ยพวกเราเนี่ยมาเป็นคนสานต่อเราก็ต้องช่วยกันให้เต็มที่ ให้มันบรรลุตามพระราชดำริของพระองค์ท่านผมก็ ให้กำลังใจนะครับแล้วผมก็จะ อยู่เคียงข้างกับครูเนี่ยไม่ทิ้ง เราให้กำลังใจทุกคนนะครับ